ในคราวนี้ชาตินี้เราว่านับว่าดีแล้วนะเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ รู้ดีรู้ชั่วเราเป็นมนุษย์ อย่างชัดเจนแล้วในชาติต่อไปนี้ ไม่ได้แน่นะเรื่องความเป็นมนุษย์ของเรานี้ พอชีวิตของมนุษย์เมืองมนุษย์นี่ขาดสะบั้นลงไป เมืองผีเมืองเทพ เปลี่ยนมาทันที เมืองผีก็คือคนชอบทำบาปทำบุญจนเป็นนิสัยตายแล้วไปเมืองผีเลยอันนี้เมืองเทพเมืองพรหมไปยังไงผู้ชอบทำคุณงามความดีประจำใจตายแล้วไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินพรหมเลยแล้วผู้สิ้นกิเลสตายแล้วไปนิพพานเลยนี่มันไม่ได้แน่นะการเกิดการตายของเราอย่าเข้าใจว่าแน่นะไม่แน่ ที่จะให้ทราบชัดๆนั้นคือนักภาวนาเท่านั้น นักภาวนานี่ทราบชัดโดยตลอด พระพุทธเจ้าก็เป็นนักภาวนาพระสงฆ์สาวกเป็นนักภาวนาอยู่ในป่าในเขาตลอดมาสอนสาวกให้เป็นนักภาวนาอยู่ในป่าในเขาจนกระทั่งทุกวันนี้ท่านก็สอน บรรดา ลูกศิษย์ลูก บริษัทบริวารเช่นภิกษุบริษัทให้เขาอยู่ในป่าในเขาบำเพ็ญคุณงามความดีนี่ ท่านเป็นนักภาวนาทั้งนั้นทั้งนั้นแหละ จึงเป็นคนดีไม่ใช่ผู้ปล่อยเนื้อปล่อยตัว